กินปีโป้ปะค่ะ อยากกินบ่อยากกินบ่
อยากกิน
อยากกินจ้า
ตา
บอกเลขแน่จ้า
ตา
ตัวใดจ้านั่นอย่าปีนขึ้นมา ตัวใดตัวใดบอกเลขอีแม่กัน เลิกกัดแล้วดินี่กัดแล้ว ตัวใด
ที่เก่า
ฮะ หายัง
ที่เก่า
หายัง
ที่เก่า
มันบอกโตเก่ามันบอกออกหายัง
ที่เก่า
งวดใดมันสิออก
ที่เก่า
นั่นละจ้างวดใดมันสิออกจ้า ฮะ งวดใดมันสิออกโอ้ยขี้ตัวดีอีหลีว่าเด็กหน่อยนี่
อายุตา
ออกบ่จ้ามันสิออกบ่มันสิออกบ่จ้า
อาตา
ออกตัวออกตัวใดจ้า
อาตา
ออกหายังจ้า
อาตา
หาหก
อา
เอาอีกแล้วตัวอีกแล้วรอบสอง
อาตา